สวัสดีครับ มาพบพอยามมื้อแลงครับผม มื้อนี้แม่บ้านลงมือเองครับว่าสิ อ่อมหอยครับพี่น้องอ่อมสูตรลัด บ่ต้องใส่น้ำยานางอ่อมน้ำใสๆใส่ตะไคร้อันนี้ก็มีพริกกับหอมแดงครับพี่น้อง ตำแล้วก็สิมาใส่นี่ครับพี่น้อง รอชมอีกเด้อครับว่าสิเฮ็ดแนวใดครับ นี่ครับหลังจากแม่บ้าน ตำพริกตำหอมแดง แล้วก็มาคนคลุกเข้าให้เข้ากัน นำมาข้างไฟเลยครับ นี่ เพื่อจะคนคนคนให้ เอ่อหอมกันนะครับเนาะให้เกิดความหอม เกิดความอะไรอิหยังก็เกิดให้เครื่องปรุงนะ มันไหม้ก่อนครับ
เขาในเนื้อหอย
เขาในเนื้อหอยก่อนครับ ค่อยเติมน้ำนะครับเนาะ มาถ่าชมอีกรอบหนึ่งครับผมครับพี่น้องหลังจากน้ำเดือดอ่าคั่วไปสักพักแล้ว แล้วก็เทน้ำลงครับบัดนี้ เทน้ำลงไปพอประมาณครับ สีออมแบบน้ำพระอุจุนี่ครับพี่น้อง น้ำขลุกขลิกหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าน้ำขลุกขลิก นี่ครับพี่น้อง เอากับคนน้อยหนึ่งแล้วปิดฝาไว้ป่ะครับ รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งจังเอาผักเอาอ่อน ยังลงแล้วก็ซิมเนาะครับเนาะโอเค พี่น้อง นี่ครับ กดเปียบๆเรียบร้อยแล้วบานนี้สุกเรียบร้อยแล้วเอาผักลงครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเนาะ อ่าแม่บ้านเมื่อกี้ซิมเบิ่งน้ำแล้วครับ แซ่บแล้วเพิ่นว่าครับ
แซ่บ
เรียบร้อยแล้วแซ่บคนๆให้ผักยุบๆแล้วก็ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง เพราะอุจุนะครับ บ่แกงหลายบ่อ่อมหลายครับพี่น้องนี่ เฮ็ดพอได้กินคาบหนึ่งนี่ครับมันจั่งแซ่บพอได้คิดฮอด ไปให้ได้กินข้าวแลงก็มากินนำกันเด้อครับแซ่บๆนำกันครับผม เมนูนี้ ชอบก็จูบไม่ชอบก็จูบครับหอยจูบครับผม โอเคครับ